สวัสดีครับ สวัสดีช่องโดมน้อย ลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้คือเราเด็ก วันนี้เป็นมือพร้อมเดินทางครับ มาเบิ่งลูกๆเอาลูกคือบ่ขอขึ้นรถลูก
ใหญ่มันเสือ ใหญ่คนหลักเอาของ
แม่ขึ้นทำหาลูกแต่เศร้าแท้ ลูกเสียไปใส่
ใช่ล่ะ
มือนี่ฉันเป็นอย่างคนเอิดคนนั่นแฮะ
คนงามเนาะ
มันเป็นมือ
ไปกินข้าวหรือยังนี่
กินแล้วครับ
เศร้าพวน หยังจ้า
บักสามอยู่ไส
น้อยกูนาฬิกาปลุกเนี่ย
ไปปลุกมันแหน่ไปปลุกมันแหน่มันสิบ่ทันนี่
แจกสว่าง
อ๋อท่านตื่นเดี๋ยวนี้
บ่
นาฬิกา
มัน9 โมงแล้วนะนี่ฉันเดินออกมา
เออบ่ถ่ายได้ยังไงสิไปอีดีนี่ เฮาครบไปเออเฮาครบไปเฮาครบไปเลย
ครบแล้ว
พิมพ์เลยว่ารถพยาบาลครบขึ้นรถเลยไม่ต้องถามผู้ใดทั้งสิ้น
หรือว่าปีอย่างปวดสองคนอย่างตลอด
มันจะออกมาหนีอยู่แล้ว
เราไม่ได้ถูกเองของ
อันนี้แดนเซอร์แดนเซอร์รุ่น อันแดนเซอร์รุ่นเก่า รุ่นสมัย
ดึกดำบรรพ์
สิริพร อันนี้ลูกชายคนใหม่ น้องพงษ์น่ารักบอพี่น้อง ไอ้นนท์ มานั่งใส่นนท์
อะไรแม่
เอาปล่อยให้แม่ขึ้นไปหน่อย
นั่งที่เดิม
ขึ้นไปดูที่เดิมตรงไหนล่ะ
นี่ไง
ไอ้น้องนนท์ คนที่ไหนนะนี่
คนอุบล
เมื่อกี้ไปทำอะไรมา
เมื่อกี้เราเกณฑ์ทหาร
อันนี้ของใครอ่ะ
ก็เป็นของพี่เอฟกับพี่อัน
อ๋อ พี่เอฟกับพี่บิดใช่ไหม
ใช่
เออเลือด แต่แม่เคยนอนตรงนี้แล้วมันกระแทกแรง
ตลอดสมัครในรูปเป็น
อันนี้คือสแน็ค
นางหมองคือมัน
ลูกชายสแน็คแจ็ค
แสดงว่างู
สแน็คแปลว่างู
หน้าเหมือนงู
สอ่า สเน็กสแน็คเล็กเล็ก งูเล็ก
นอนบ่หลับบ่นอน
พี่น้องอันนี้คือบ้านของเขา
ธุระอย่างบ่นอน
เอาไปนี่แหละ
ตายเลย
อันนี้คือที่นอนของลูกๆ แต่ละคนเบาะใครเบาะมัน ใช่ไหมอันนี้เบาะใครนี่เบาะสแน็คสแน็คนอนกับใคร
นอนคนเดียว
เหรอ นี่น้องบีม ค่ะ น้องบีม โอ้ยชุดไข่อันนี้ของอันนั้นเหรอปันปันเหรอ ของปันปันโอ้โห ไม่ได้แตกต่างกันเลยเนาะรถแต่ละขั้นเนาะ เหมือนกันหมดเลยเรา อันนี้คือหัวหน้าแดนเซอร์
หมอหนูค่ะ เลิศสุดเรียบร้อย
ที่อายุ น้อยที่สุด
อายุน้อยแล้วก็เรียบร้อยด้วยนะ
น้อยแล้วก็เรียบร้อยแล้วก็ อารมณ์สูงมาก เดี๋ยวปี๊ดเดี๋ยวปาด
มีเริ่ม
ครูกินข้าวยัง
กินแล้ว
นี่บอกเจ้าคือไฮโซแต่ครู
ของเต็มบอกแบงค์ของมันหลายย้อนว่ามื้อนั้นน่ะมัดฟ้อนนั่นล่ะมือมาฟ้อน
ใช่ไหมแล้วนี่ใครนั่งอ่ะ
ชมพู่
อ๋อชมพู่เดี๋ยวมาบ้างนี่มาบ้างเนาะ <coughs> อันนี้แดนเซอร์รุ่น ถึก
อันนี้
บุกเบิกค่ะ
น้องแอดแอดนอนนี่เหรอ
ใช่โอ้ของใครของเยอะ
แอดคือไฮโซแท้ แอดไฮโซมากเลยอ่ะแอดเวลานั้นเธอกับกายขามาหาคู่เอเตะ
ขาตก
บอกนึกว่ากายขามาหาคู่เอ
เสือลงล่าง
ว่าได้แตกต่างกันเนาะเฮาเนาะรถแต่ละขั้นเนาะครูกินข้าวยัง
แล้ว
มันขึ้นเราไปกินข้าวน้ำฉันตบว่าข้าวใหญ่แซ่บว่าสั่น
13ไปบ้านหนูก่อน
อันนี้ก็โดนนะคะ13หรือ14ล่ะ
ถ้า13 14ไม่มีงานหนูจะกลับบ้าน
แล้วกลับบ้านแล้วเราจะมายังไง
นั่งรถโดยสารมา
ว้ายโดยสารก็ยังบอกว่าติด
เพราะว่าวันที่15อยู่ข้างบ้านหนูนี่คะ
โควิดอยู่ ให้หนูกลับมาทำงานก่อนได้ไหม
เพราะว่าวันที่13มีหน้าต่าง
ใช่ โอ้นั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้วเจอกันเลย โอ้มาแล้วพี่น้องหมอลำใหญ่ไอ้หมอลำใหญ่เฮ้านี่น้องมิกซี่ มิกนั่งตรงไหน หลังครูเอ๋เหรอ สวัสดีพี่ชายสุดหล่อของเรา
มีถุงเท้าไหม
บอจ้ะ
สำหรับพี่ชายมีให้เสมอ
แม่นบอ
บ่มีก็สิไงออกมาให้
เออดีมาก
เพราะว่าพี่ชายคนนี้น่ารักที่สุด
ดีมากขอบคุณแม่
จะกินเขาไป
ย่างเดี๋ยวสิไปเสือนไอ้ใส่กรอกทอดไหม
อ๋อร้านนั้นเหรอ
อร่อย
ข้าวเหนียวก็เอากับพี่ฟ้าใส่ก็ได้ข้าวเหนียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรซื้อเอาไม่อยากไม่อยาก
โอเคนี่พี่การชัยสุดหล่อน่ารักด้วยนิสัยดีที่สุดที่สุดของที่สุดแล้ว
ขอฝากช่องแม่โดมด้วยครับโดมน้อยผ้าไทย
โดมน้อยผ้าไทยมีสองช่องเลยพี่น้อง
เอาช่องเดียวอย่าเบาไร้ช่อง
เอาช่องเดียวบ่ช่องเดียว
เออ
ก็โดมน้อยผ้าไทย
เออโดมน้อยผ้าไทย
แมน
อย่าเล่นหลายช่อง
ได้เรียนหลายช่อง
คนมันสิซับสน มันสิดึงกันเด้ มันก็เลยสิบไปใส่อ่ะฝากด้วยนะครับผม
ครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวสิยางไปซื้อใส่กรอกก่อน
บอกไปไอ้ไปนั่งลากระสิอยู่นี่ล่ะไปขึ้นรถผู้หญิงก่อนมานี่ขึ้นรถผู้หญิงก่อนไปมาแล้วสตาร์ทเลยสตาร์ทเลยโอ้ยรถบัสคันนี้สะอาดมากเลยอ่ะพี่ฝนกินข้าวกับอะไรอันนี้แดนเซอร์น้องเบน
แดนเซอร์
เต้นหญิงเต้นชาย
แต่ว่าหนวดเต็มเลย
หญิง แต่ว่าอะไรนะ
หนวดเต็ม
แต่ยังกินน่ะลูก โอ้เขากินกะเพราแล้วมีขนมหวานด้วยมีหน้าล่ะเขาผอมดูสิ อันนี้ลูกสาวสุดสวยน้องฝน อันนี้ลูกๆสีนี่น้องจอนสุดสวย
โรงพยาบาลประจวบเราเป็นคอนวอย
เสร็จหรือยังอะลูกเสร็จธุระก็ขึ้นรถเลยของเราอ่ะ โอ้ย Happy Birthday ลูกสาว คดีต้องจุดประทัด
ทำไมคะ
เอาฝากเนื้อฝากตัวหน่อยฝากเนื้อฝากตัวหน่อยไม่เห็นทำไมไม่เห็นน่ะไม่เห็นหน้าไม่เห็นหน้าไม่เห็นหน้า
ไปทางไหน
เดี๋ยว
เห็นไหมแม่โดม
ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
สวัสดีค่ะชื่อน้องโนตเด้อจ้าขอฝากเนื้อฝากโตในเด้อจ้า
เต้นหญิงเต้นชาย
อันนี้เต้นหญิงค่ะแม่เป็นลูกสาวแม่โดมค่ะลูกสาวคนสุดท้อง
สุดท้องใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูเอาของมาเก็บก่อน
โอเค
เบอร์จะไปไหนหรอ
ทึกผอมลงหรือเปล่านี่
โอ้ยหนูอ้วน
หรือว่าอ้วนขึ้น
อ้วน
มันกินเยอะเหรอ
ใช่หนูไปกินหมูกระทะ2 วันติด
โอ้โห
ตั้งแต่มือขับเท้าพญาสงกรานต์โอ้สวัสดีค่ะ
เสียงไปใส่หน่ะ
นี่ตุ๊กตาน่ารักสุดสวยลูกสาวสุดสวย ไปลูกพากันมากินข้าว เดี๋ยวก็ออกงานแล้ว ไปพี่น้อง เนี่ยแหละครับ นี่ ในพี่กรณ์ อันนี้พี่กรณ์สุดสวยนะคะเป็นเสาหลักเป็นเสาหลักของสาวน้อยเลยนี่ถ้าไม่มีพี่กรณ์เราก็จะไม่ได้เต้นไม่ได้ตั้งเวทีเนาะ
จ้า
ต้องขอบคุณพี่กรณ์ด้วยนะคะ
จ้าจ้าจ้า
แล้วเจอกัน นี่ไงลูก เอามานั่งคันนี้เหรอ เหรอ อันนี้รถของโดมน้อย นะครับโดมน้อย พี่น้อง อันนี้พี่น้อง อันนี้ลูกสาวหลับแล้ว โอ้ยกินมันเห็ดคือของนะปุ่น
ดอกมันห่างดอกนี้เวลานี้สิได้โดน เยี่ยมแม่นั่นเลย ดอกนี้สิได้โดนกว่า ดอก
ทำอะไรกันน่ะ
ซื้อดอกไม้มาเปลี่ยนแม่ดอกไม้มาขายค่
กำลังเลือกดอกไม้
ของ
ะ
ดอกเท่าไหร่
120จ้าขายกำไร120
ของแม่ให้ฟรีใช่ไหม
เงินเซ็นแม่ไม่แม่150ค่ะ
ของแม่ฟรีใช่ไหมอันนี้น้องจอนนะคะน้องจอนเต้นผู้หญิง อันนี้น้องไอ้น้องแทนปะ แฟนแม่โดม
โอ้ เอานี้ใช่ไหม
รถเรากี่อันน่ะ
เอาหนึ่งค่ะแม่
ให้คนละอันแม่มันจะไม่พอกันได้มา25ช่อเขามาเปลี่ยนกัน
25แล้วใครมี สีขาวยังมีอยู่ไหมลูก
สีขาวก็คือใส่ได้แต่ก็คืนนี้คือเอาเปลี่ยนเป็นสีฟ้าทั้งหมด แต่สีขาวสีฟ้า สีขาวหนูตอนแรกหนูหาสีขาวเขาไม่มีเลยมีสีฟ้า
มันพากันใส่บ่รักษาเนาะ
มันถึกน้ำมันกับเปื่อย
ของพวกนี้มันต้องใส่แล้วมีกล่องใส่ต่างหากมันฝุ่นมันจะได้ไม่จับ
แม่นค่ะ
เราจะไปทิ้งมั่วซั่วกับ
มันเทิงดำ
นั่นไม่ได้ บางทีเด็กมันทิ้งใช่ไหมมันก็
น้องโน้ตนะ
วางทั่วทีปทั่วแดน วางไปทั่วอุ้ยโนดก็สีงามถึงมาแรงนี่
โว้ยหวานย่อยๆพุ่นละแม่
สีฟ้าเนาะสวยพี ต้องเปลี่ยนเด้ลูกกับเปลี่ยน
มันเข้ากับชุดพอดี
เนาะที่จริงเขาต้องสั่งสีฟ้ามาให้เราใส่เนาะ
ใช่
โน้ตลองทาบสิสวยไหมลูก ไม่สวยไม่ซื้อให้แล้ว
อะ
ต้องรอนี่ก่อน ต้องรอไปใส่ชุดลำเพลินก่อนถ้าสวยแล้วจะซื้อให้
โอเคแม่ โอเคค่ะ
ถ้าใส่แล้วสวยนะ
โอ้หนูต้องสวยอยู่แล้วหนูขอบคุณแม่
ใช่ถ้าใส่แล้วไม่สวยไม่ซื้อให้นะ
หนูขอบคุณแม่โดมไว้ก่อนเลยค่ะขอบคุณ
เออ อีตอแหล
เอา
ไปหนูไปขึ้นอยู่ร้านน้ำปั่นเด้อหน้ารถตัด ไปก่อนอยากกินน้ำปั่นเอง
นี่คือที่นอนนะครับ อันนี้คือบ้านแม่โดมนะครับ ที่นอนแม่โดม อันนี้ที่นอนลูกชาย ต้นกิติพงษ์น้องเก๋ นะครับ จะไม่ได้จัดของอะไรเต็มมากพี่น้อง อันนี้เสื้อที่โดมน้อยตัดให้น้องเก๋ก็ยังเอามาใส่ โอ้โห น่ารักมาก น่ารักจริงๆพี่น้อง
ขอแท้น้ำโน้ต
ทุกคน โน้ตจัดของเสร็จหรือยัง
ยังนะคะแม่
เนาะอันนี้ไม่เอาไม้แขวนมาแขวนให้พี่เขาอ่ะ
มันหล่นหรือเปล่า
ว่าเลยก็จะย่างเข้ามาเลยเหรอคารวะเด็กยังจะเลยก็สิมาที่ว่าจะมา
เออ เอาสักมีเนาะพี่น้องเนาะ
เอาบอ
จังได้ก็ฝากรบกวน ติดตามช่องโดมน้อย ผ้าไทยนะครับ แล้วก็โดมน้อยลำเพลิน Official มันมี2ช่องด้วยพี่น้องครับยังไงก็รบกวนกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ